แก่นธรรมสู่ความสงบ สี่หลักคิดง่ายๆที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้น สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ดิฉันมีเรื่องราวอันล้ำค่าที่จะแบ่งปันให้ทุกท่านได้นำไปพิจารณาและประยุกต์ใช้เพื่อนำพาสู่ความสงบภายในที่แท้จริง หลักธรรมที่เราจะกล่าวถึงในวันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องราวที่ซับซ้อนหรือยากจะเข้าถึงแต่เป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาที่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ สี่หลักคิดง่ายๆที่หากเราทำความเข้าใจและนำไปปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอจากนำพามาซึ่งความสุขความสงบและความเข้าใจในชีวิตอย่างลึกซึ้งก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่รายละเอียดของหลักคิดทั้งสี่ดิฉันขอเริ่มต้นด้วยการปูพื้นฐานเกี่ยวกับหลักธรรมพื้นฐานที่เกี่ยวข้องหลักธรรมเหล่านี้คือเสาหลักที่จะค้ำจุนความเข้าใจของเราให้มั่นคง รากฐานที่สำคัญที่สุดในการดำเนินชีวิตตามแนวทางแห่งพุทธะคืออริยสัจสี่อันประกอบด้วยทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรคทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยความพลัดพรากความไม่สมหวังหรือแม้แต่ความไม่พอใจในสิ่งเล็กๆน้อยๆสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากตัณหาหรือความอยากความทะยานอยากในกามในภพในชาตินิโรธคือความดับทุกข์ซึ่งหมายถึงการหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสารหรือการบรรลุพระนิพพานส่วนมรรคคือข้อปฏิบัติที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์ซึ่งก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเองอริยมรรคมีองค์แปดนี้ได้แก่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบสัมมาสังกัปปะความดำริชอบสัมมาวาจาการพูดจาชอบสัมมากัมมันตะการทำงานชอบสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตชอบสัมมาวายามะความเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบและสัมมาสมาธิความตั้งมั่นชอบหลักธรรมเหล่านี้ล้วนเกี่ยวเนื่องกันและส่งเสริมซึ่งกันและกันหากเราหมั่นพิจารณาการดำเนินชีวิตของเราก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นหลักคิดง่ายๆทั้งสี่ประการที่ดิฉันจะนำเสนอในวันนี้ล้วนหยั่งรากมาจากหลักธรรมอันลึกซึ้งเหล่านี้และถูกกลั่นกรองให้เป็นรูปธรรมที่สามารถนำไปปฏิบัติได้ในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริงหลักคิดแรกที่เราจะมาทำความเข้าใจคือการมีสติอยู่กับปัจจุบันความหมายและที่มาของหลักคิดนี้มาจากหลักธรรมเรื่องสติในอริยมรรคมีองค์แปดสติคือการระลึกได้การหวนระลึกการไม่หลงลืมการรู้ตัวอยู่เสมอในขณะที่กระทำสิ่งต่างๆพระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำถึงความสำคัญของสติอยู่เสมอในหลายๆพระสูตรเราจะพบคำสอนที่ว่าจงมีสติจงมีสติตื่นอยู่เสมอเพราะสติคือเครื่องป้องกันภัยจากกิเลสตัณหา หากเรามีสติเราจะไม่เผลอเรอในการกระทำไม่พูดพล่อยๆไม่คิดร้ายๆและไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ที่เกิดขึ้นการประยุกต์ใช้หลักคิดเรื่องการมีสติอยู่กับปัจจุบันในชีวิตประจำวันนั้นแสนง่ายดายลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าในแต่ละวันเราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการคิดถึงอดีตที่ผ่านไปแล้วหรือกังวลถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึงหรือไม่การยึดติดกับอดีตทำให้เราจมอยู่กับความเสียใจความผิดหวังหรือความสุขที่เลือนหายไปแล้วการกังวลถึงอนาคตก็สร้างความทุกข์เพราะเรากำลังปรุงแต่งสิ่งที่ไม่แน่นอนขึ้นมาการมีสติอยู่กับปัจจุบันคือการที่เราตระหนักรู้ในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตรงหน้าไม่ว่าจะเป็นการกินการเดินการทำงานการพูดคุยหรือแม้แต่การหายใจเข้าออกลองฝึกหายใจลึกๆรับรู้ถึงลมที่เข้าออกปอดที่พองและยุบการลุกขึ้นยืนรับรู้ถึงสัมผัสของเท้าที่แตะพื้นการกินอาหารรับรู้ถึงรสชาติกลิ่นสัมผัสการทำงานรับรู้ถึงหน้าที่ที่เรากำลังทำอยู่สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้หากเราทำด้วยสติจะช่วยให้เราไม่หลุดลอยไปกับความคิดฟุ้งซ่านและสามารถรับรู้ความสุขเล็กๆน้อยๆที่ซ่อนอยู่ในทุกขณะของการมีชีวิตตัวอย่างจริงของเรื่องนี้มีอยู่รอบตัวเราเสมอลองนึกถึงคุณแม่ที่กำลังป้อนข้าวลูกน้อยด้วยความรักและความใส่ใจในขณะนั้นคุณแม่มีสติอยู่กับลูกกับอาหารที่ป้อนไม่ได้กำลังคิดถึงเรื่องอื่นใดความรักความอบอุ่นจึงส่งผ่านไปถึงลูกน้อยอย่างเต็มที่หรือนักกีฬาที่กำลังแข่งขันด้วยสติที่จดจ่ออยู่กับการเคลื่อนไหวของร่างกายและคู่ต่อสู้ทำให้เขาสามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่การมีสติอยู่กับปัจจุบันคือการให้ความสำคัญกับการมีชีวิตในตอนนี้ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวที่เราสามารถกระทำสิ่งต่างๆได้อย่างแท้จริงข้อคิดและการปฏิบัติเพื่อเสริมสร้างการมีสติอยู่กับปัจจุบันคือการฝึกการเจริญสติหรือการทำสมาธิไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิเป็นเวลานานๆเพียงวันละ ห้าถึงสิบ นาทีก็เพียงพออาจจะเริ่มต้นด้วยการกำหนดรู้ลมหายใจหรือการเดินจงกรมอย่างมีสติเมื่อทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวันก็ให้ฝึกการรู้ตัวเช่นเมื่อกำลังล้างจาน
ก็รับรู้ถึงน้ำที่ไหล การสัมผัสของจานชาม เมื่อกำลังขับรถ ก็รับรู้ถึงการควบคุมรถ การสังเกตสภาพแวดล้อม การมีสติจะทำให้เราไม่พลาดโอกาสดีๆในชีวิต ไม่ตกเป็นเหยื่อของอารมณ์ และสามารถเผชิญปัญหาต่างๆได้อย่างมีปัญญา หลักคิดที่สองที่เราจะมาทำความเข้าใจคือ การปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น หลักธรรมพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับหลักคิดนี้คือ อนัตตา ซึ่งหมายถึงความไม่ใช่ตัวตน หรือความไม่มีแก่นสารที่แท้จริงในทุกสิ่งทุกอย่าง พระพุทธองค์ทรงสอนว่าสรรพสิ่งทั้งปวง ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ไม่เที่ยง ทุกขัง เป็นทุกข์ และอนัตตา ไม่ใช่ตัวตน ความหมายและที่มาของหลักการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น คือการเข้าใจตามความเป็นจริงว่า สิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ ความสัมพันธ์ ชื่อเสียง เกียรติยศ หรือแม้แต่ความคิดและความรู้สึกของเรา ล้วนไม่เที่ยง ไม่ถาวร และไม่สามารถยึดถือเป็นของเราได้อย่างแท้จริง ความทุกข์ส่วนใหญ่เกิดจากการที่เรายึดติดกับสิ่งเหล่านี้ เมื่อสิ่งที่เรายึดมั่นเปลี่ยนแปลงไป หรือสูญเสียไป เราก็เกิดความทุกข์ การประยุกต์ใช้หลักคิดเรื่องการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในชีวิตประจำวัน เริ่มต้นจากการสังเกตว่าเรากำลังยึดติดกับสิ่งใดอยู่บ้าง ลองพิจารณาความสัมพันธ์ที่ทำให้เราทุกข์ เพราะเราคาดหวังหรือพยายามควบคุมอีกฝ่าย หรือพิจารณาความรู้สึกของตัวเอง เมื่อไม่ได้รับการยอมรับ หรือเมื่อถูกวิพากษ์วิจารณ์ ความยึดติดในตัวตนหรืออีโก้ของเรามักเป็นสาเหตุแห่งความทุกข์ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการไม่ใส่ใจ หรือการไม่รับผิดชอบ แต่การยอมรับความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ และไม่ยึดติดกับผลลัพธ์จนเกินไป เมื่อเราทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งด้วยความตั้งใจและเต็มที่แล้ว ผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็ให้ยอมรับตามความเป็นจริง หากผลออกมาดีก็ชื่นชมยินดี แต่ไม่ยึดติด หากผลออกมาไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ก็เรียนรู้จากประสบการณ์ และเดินหน้าต่อไป ตัวอย่างจริงของหลักการนี้มีให้เห็นในชีวิตประจำวันอยู่เสมอ ลองนึกถึงนักธุรกิจที่ทุ่มเทกับการทำธุรกิจอย่างเต็มที่ แต่เมื่อมีวิกฤตเศรษฐกิจที่ควบคุมไม่ได้ทำให้ธุรกิจประสบปัญหา หากเขามีสติที่จะปล่อยวางความคาดหวังและยอมรับความจริง ก็จะสามารถปรับตัว แก้ไขปัญหาและหาหนทางใหม่ๆได้ แทนที่จะจมปลักอยู่กับความผิดหวัง นอกจากนี้การปล่อยวางความยึดติดกับความคิดของตัวเอง ที่ว่าฉันถูกเสมอ ก็จะทำให้เราเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสงบสุข ข้อคิดและการปฏิบัติเพื่อส่งเสริมการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นคือ การฝึก การยอมรับความจริง เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก ลองถามตัวเองว่า อะไรคือความจริงของสถานการณ์นี้ และฉันจะทำอะไรได้บ้างในสถานการณ์นี้ แทนที่จะต่อต้านหรือปฏิเสธความจริง นอกจากนี้ การฝึกการให้โดยไม่หวังผลตอบแทน ก็เป็นการฝึกปล่อยวางความยึดติดในของของเรา การให้กำลังใจ การให้ความช่วยเหลือ การให้โอกาสผู้อื่น ล้วนเป็นหนทางสู่การปล่อยวาง หลักคิดที่สามที่เราจะมาทำความเข้าใจคือ การมองโลกตามความเป็นจริง หลักธรรมพื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้คือ ปัญญา ซึ่งหมายถึงความรู้แจ้งเห็นจริง สามารถแยกแยะผิดชอบชั่วดี รู้แจ้งในอริยสัจสี่และเห็นความจริงของสรรพสิ่ง ความหมายและที่มาของหลักคิดในการมองโลกตามเป็นจริง คือการเราไม่ปรุงแต่งสิ่งต่างๆ ไปตามกิเลส หรือตามอคติที่เรามี แต่เป็นการพิจารณาเหตุและผลตามสภาพที่เป็นอยู่
การมองโลกตามเป็นจริง จะช่วยให้เราไม่ตัดสินผู้อื่น หรือสถานการณ์ต่างๆ ไปอย่างรวดเร็ว โดยปราศจากการไตร่ตรอง การประยุกต์ใช้หลักคิดนี้ในชีวิตประจำวัน คือการฝึก การสังเกตโดยปราศจากการตัดสิน เมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้น ลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร มีสาเหตุมาจากอะไร มีผลกระทบอย่างไร แทนที่จะรีบสรุปว่า เขาผิด หรือมันแย่ การมองโลกตามเป็นจริง จะทำให้เราเข้าใจต้นตอของปัญหา และสามารถหาทางแก้ไขได้อย่างตรงจุด ตัวอย่างจริงที่เราจะเห็นได้ชัดเจน คือการวินิจฉัยของแพทย์ที่มีประสบการณ์ ในการมองอาการป่วยของคนไข้ แพทย์จะพิจารณาจากอาการต่างๆ ประวัติการเจ็บป่วย และผลการตรวจต่างๆ เพื่อหาต้นเหตุของโรคอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่การด่วนสรุปเพียงเพราะเห็นอาการภายนอกเพียงเล็กน้อย ในทำนองเดียวกัน เมื่อเราประสบปัญหา เราควรใช้สติปัญญา พิจารณาถึงสาเหตุที่แท้จริง แทนที่จะโทษปัจจัยภายนอก หรือตำหนิตัวเองจนเกินไป การมองโลกตามเป็นจริง คือการมองเห็นภาพรวมและความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ ข้อคิดและการปฏิบัติเพื่อส่งเสริมการมองโลกตามเป็นจริง คือการฝึก การใช้เหตุผล เมื่อเผชิญกับปัญหาหรือความคิดเห็นที่ขัดแย้ง ลองหยุดคิดสักครู่ พิจารณาถึงข้อเท็จจริง
และเหตุผลที่อยู่เบื้องหลัง นอกจากนี้การเปิดรับข้อมูลที่หลากหลาย และพิจารณาในมุมมองที่แตกต่าง ก็จะช่วยให้เรามองเห็นภาพที่สมบูรณ์ขึ้น การฝึก การวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวอย่างเป็นระบบ จะช่วยพัฒนาปัญญา และทำให้เราสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง หลักคิดที่ สี่ และเป็นหลักคิดสำคัญสุดท้ายที่จะนำพาเราไปสู่ความสงบ คือ การมีเมตตากรุณาและมุทิตา หลักธรรมพื้นฐานที่เกี่ยวข้อง คือ พรหมวิหารสี่ อันประกอบด้วย เมตตา ความรักที่ปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข กรุณา ความสงสารที่มีใจอยากจะช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ มุทิตา ความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี และอุเบกขา การวางใจเป็นกลางไม่เอนเอียง ความหมายและที่มาของหลักคิดเรื่องความมีเมตตากรุณาและมุทิตา คือการฝึกจิตใจให้มีคุณธรรมอันสูงส่ง มีความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งปวง การมีเมตตาจะทำให้ใจเราอ่อนโยน นุ่มนวล และไม่ก่อเวรภัยต่อใคร การมีกรุณาจะทำให้เราพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่นเมื่อมีโอกาส การมีมุทิตาจะทำให้เราไม่ริษยาผู้อื่น และสามารถมีความสุขร่วมกับผู้อื่นได้ การประยุกต์ใช้หลักคิดนี้ในชีวิตประจำวัน เริ่มต้นจากการฝึกความปรารถนาดีต่อตนเองก่อน เมื่อเรารักและปรารถนาดีต่อตนเอง เราก็จะสามารถแผ่เมตตาไปยังผู้อื่นได้อย่างแท้จริง เมื่อเราเห็นผู้อื่นมีความสุข ก็ให้ยินดีกับเขา เมื่อเขาประสบความทุกข์ ก็ให้มีความสงสารและคิดหาทางช่วยเหลือ การพูดคุยกับผู้อื่นด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน การช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน หรือคนในครอบครัว การไม่นินทาว่าร้ายใคร ล้วนเป็นการแสดงออกถึงเมตตา กรุณา และมุทิตา
ตัวอย่างจริงที่เห็นได้ชัด คือเรื่องราวของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระมหากรุณาธิคุณ แผ่เมตตาไปทั่วสรรพสัตว์ ทรงสอนธรรมะเพื่อนำพาเวนยสัตว์ให้พ้นทุกข์ แม้กระทั่งผู้ที่เคยประทุษร้ายพระองค์ พระองค์ก็ทรงให้อภัยและแสดงเมตตา การกระทำของพระองค์เป็นแบบอย่างอันประเสริฐที่แสดงให้เห็นว่าเมื่อเรามีคุณธรรมเหล่านี้อยู่ในใจ โลกทั้งใบก็จะดูสวยงามขึ้น ข้อคิดและการปฏิบัติเพื่อส่งเสริมคุณธรรมเหล่านี้ คือการฝึกการเจริญเมตตาภาวนา โดยการแผ่เมตตาไปทีละกลุ่ม เริ่มจากตนเอง บุคคลที่รัก คนทั่วไป สัตว์ทั้งหลาย และสรรพสัตว์ทั้งปวง เมื่อเราฝึกฝนจิตใจให้มีเมตตากรุณาและมุทิตาอยู่เสมอ เราจะพบว่าความขัดแย้ง ความโกรธ ความอิจฉาริษยา จะค่อยๆ ลดน้อยลงไปจากจิตใจ และเข้ามาแทนที่ด้วยความสุข ความสงบ และความเบิกบาน ทั้งสี่หลักคิดนี้ได้แก่ การมีสติอยู่กับปัจจุบัน การปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น การมองโลกตามความเป็นจริง และการมีเมตตากรุณาและมุทิตา ล้วนเป็นเครื่องมืออันทรงพลังที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน หลักธรรมเหล่านี้ไม่ได้อยู่ห่างไกลตัว แต่แทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา เพียงแค่เราเปิดใจเรียนรู้และลงมือปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ การเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ หรือต้องประสบความสำเร็จในระดับโลกเสมอไป แต่หมายถึงการที่เราสามารถมีความสุข สงบภายในใจได้ในทุกขณะของการมีชีวิต การที่เราสามารถเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ ได้อย่างมีสติ และไม่ทุกข์ร้อนจนเกินไป การที่เราสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสันติและมีความสุข ดิฉันขอเชิญชวนทุกท่านลองนำหลักคิดทั้ง สี่ ประการนี้ไปพิจารณา และค่อยๆนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะคะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ไม่ต้องเร่งรีบ ค่อยๆ เป็น ค่อยๆ ไป หากมีข้อสงสัยหรือต้องการคำแนะนำเพิ่มเติม ดิฉันยินดีเสมอที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปัน และส่งเสริมการเรียนรู้เกี่ยวกับหลักธรรมอันล้ำค่านี้ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ความสงบ และความเจริญทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ